สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ด ซื้อช่องนี่สิเปลี่ยนช่อง วางไดเนาะพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ เข้าป่าหาเห็ดน้ำหนาวครับผม นี่ครับ พออีกแล้วเห็ดไม่ไหมครับเห็ดหนาไหมครับผม เห็ดพึ่งออกเนาะครับเนาะ นี่เห็ดผึ่งครับผม โฟดโฟด มามาเอาถุงมาใส่ที่ให้แน่นี่ พ่อมองแล้ว ท็อป ท็อป ท็อปเอาถุง อยู่คนละฝั่ง นี่ครับอันนี้เห็ดผึ่งนะพี่น้องนี่เห็ดผึ่งครับนี่ นี่ครับ พอดีถุงมาได้เอามานำเนาะพี่น้องเนาะ พี่ยกพี่ ครับเห็ดผึ่งอันนี้ผึ่งหวานนะครับเนาะ อันนี้บกขมเนี่ยครับนี่ นี่ครับ ทรงทีอยู่ หางซาวเบิงเนาะครับเนาะมันเป็น เห็ดออกใหม่เลยบ่ได้ เอากระตามานำมากันหลายคนครับผมมาดีมายาม พี่น้อง ว่าเห็ดออกกันเลย คุณครับรถเพื่อนพานเข้าไปเก็บเห็ดได้ครับ แสดงว่าเห็ดเริ่มออกแล้วครับพี่น้อง นี่เอานี่ นี่ถุงใส่ โอ้ขอบก็ได้หลายแล้ว ผึ่งกับเห็ดแดง ได้หัวปีมันออกเป็นจังสี่แล้วหัวปี ไปครับไปรุ่นกันต่อ แดดออกแล้วครับแดดออกแล้ว โอ้หกครับบัด หกมันหก โอ้ย ย่างออกไปก่อน กี่กับ พ่อกันกับบ่าวไทยบ้านเนาะครับเนาะ โอ้นี่ครับเห็ดผึ่ง โอ้เห็ดผึ่งไงครับ โอ้เห็ดผึ่ง พ่อลุงได้ล่ะ สุดกะบ่ได้เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าป่าหาเห็ดงอนนี่ ว่าเห็ดออกก็เลยมาซองเบิงครับ เลยมาเลาะเบิง เลยบ่ได้เตรียมตัวครับ เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนซื้อช่องใหม่เนาะครับเนาะ ฝากติดตามพี่น้องเอ้ย กันเห็ดออกแล้วก็ที่ได้ค่าเข้าป่าหาเห็ดระบาด เป็นหลายอาชีพ เออเออเออโอ้ยุงกับหมด เสียก็บ่ได้ใส่ เสียแขนยาว เมื่อวานคือบ่มีหมูนี่ ได้มาดอกไงดอกหนึง
เอาสกายเอา เอาทำไมไม่เอา ได้ดอกนึงไปเอา
เออนี่ไงดอกหนึ่ง นี่ครับดอกดอกอย่างงามเลยครับนี่ นี่เห็ดผึ่งวายแดงครับนี่นี่บักงามครับพี่น้อง เอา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 แม่นยังบัดนี้ไว้ไว้ แม่นยังบัดนี้เล็กน้อยเล่นญาติเห็ดแล้วเฮ็ดดีๆมันสิฮัก
และดอกนี้อยู่ไหนอ่ะเอาหรือยัง
อืม มันบ่ทันได้เอาแล้วมันเล่นเหยียบแล้วมั้ง
แม่มัน เอาหรือยัง
มีดอกเดียวแต่
สู้ตายเนาะบักน้อยๆ
เอาก็มีดอกเดียววะ
เอาย่างกายเห็ด
บัวมันเน่า
เก็บเห็ดอะไรทั้งคน
กายง่าตาเนาะ
ตาป้ามาดู
ไปล่ะ
ไหนโอ้ยแม่มัน
เดี๋ยว
แม่มัน
ไปไปไทยให้ตาเปิ้ลมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ปอด
โอ้โห
แม่เห็ดต้นนี้ไหม
แม่เห็ดพุ่นน่ะ
เบิ่งพี่น้องปัวก็กินแล้วคุณ
สองดอกสองดอก
เอาเบิ่งเลยเมื่อกี้นี่นึกว่านึกว่าเห็ดอันนั้นได้บ่เอา
พี่ แม่มันนี่
นึกว่าเห็ดทึ่งๆ
ได้สองดอกนี่สองดอก
เออเอาลูกมันสกายถือเอาลูกมัน น้ำอีก เอาถือเอาทั้งแม่เลย
โอ้ย
มาเอามาเลยลูกมันเป็นจังสั่น
ดีๆยุงที่กัด
หลายเสือกันแม่กับใส่
เออปลานี่มันเป็นเห็ดอันนี้ออกยังไงอยู่ตัวนี้
โอ้มันได้อยู่เป็นล่างเสียง
โอ้ได้อยู่ครับพุ่นนะพี่น้องเอาหลายคน หลายคนหาซอยกันเอา
แต่ถ้ามาเราเศร้ามันสิได้หลายอยู่
มาเวททั้งแป้งทั้งมีพิษทั้งสกาย
มันเราเศร้าหลายอยู่เนาะอืม
ยายลา น้องโฟดก็มา
แม่มันบ่ายว่าเห็นแล้วโอ้ยหนูเอาพะนะ ตายได้ดอกหนึ่ง
นี่ไงสกาย
ทอบก็ได้ใกล้เต็มถุงแล้ว นะได้แกงอยู่ดอกเขา
เฮ็ดผงแบบนี้กินได้บ่ ที่ยังเขาพัง
แม่ได้บอกว่าเห็ดถึงยังกินเลยหมด
คนเขาไปหาข้างใน
ตรงนี้เห็ดถึงเขาขอไปแจงนี่แหละปะ
เออ
หน้ามาพี่ลงไปพี่หน้ามาพี่แล้ว เออนางหาหาอ้วยขึ้นไปพี่
เออสกายสู้
อ้วยขึ้นไปทั้งรถพี่ ไม่ได้ใส่แว่นตามันแนมไก่เห็ดบ่เหรอ โอ้ย <laughs> ไหนอ่ะ
ๆจะเปิ้ลคุณน่ะมาพึ่งเห็ดพึ่ง
นะ
เห็นไหมเราใช้ตั้งตาแล้วแสดงว่าหลายแล้วใช่ใช่เห็ดพึ่ง
โอ้คุณครับ เอาเก็บเก็บเก็บ
ก้าวไปใช้น้ำตาเลยเนี่ย
เห็ดเพิงแม่นบ่นั่น
โชว์โชว์โชว์กล้องด้วยลูก
โอ
โชว์กล้องโอ้
สุดยอด้เลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เก่งจริงๆ ไปได้เห็ดมาก็ใส่มา
คนคือเบิ่นอ้ายนั่นอยู่ไสล่ะ เอานี่มาเก็บเห็ดโอ้นี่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 เอามาเก็บมาเก็บ
สกายมาเก็บกับตะเปิ้ลเร็วๆ
นี่มาเก็บมันที่มุนมาเก็บไม่พูด นี่
นี่ไงดอกหนึ่ง
นี่สองดอกสามดอก นี่ดอกหนึ่ง
อุ้ยเบิ้งเบิ้ง
เบิ่งเบิ่งมันที่เฮีย เอาเอาเอาออกก่อน
น้องก็แย่เหยียบไม่
โอ้ยแตกเบิดบัดนี้ละเอา
อืมออกลายมือ
อืม เอาดึง โอ้
มันก็สิเปลี่ยนไปออกออกไหม
ไป
อืมเป็นแต่เห็ดเผิงอันนี้ นาย
เอื้อนอ้ายบ้างเนี่ยฟวดอยู่ใส่ละ
นั่นน่ะดอกนึงมันวะออกมามัน
เห็ดเห็ดเบียอีกแล้วอ้วนไปอีหยังนี่
เอาเอาลูกกูก็เริ่มหัวซักหัวขวมกับว่าจับมันแน่เนาะ เออ
ไปเดินมา
วางลงอ่ะวางลงอืม
โอ้โอ้มันได้เห็ดติเดี๋ยวนี้
เออก็ยังว่าเอาเอาเอาอยู่ เออ
ไม่รู้เรื่อง
อืม
ว่าหูเนาะ
<laughs> ตีหัวแตกจากบาทได้ปะเตี้ย <laughs> พุ่นพุ่นขึ้นไปเทิงพุ่นมันหก
แม่ที่มันค่อยบ่หกลูก
เออ
ไปข้างบนไปข้างบน
ขึ้นเลย ท็อป เตี้ยว่ามันจังอยู่ข้างล่าง ไปไส
ลงมาทางนี้มัน
โง่ขึ้นมาผีฟด
จะข้ามไปฟ้ามันเดียวกัน ฉันข้ามแล้วคือไปเลย
มันขามมันไปล้นไม่แล้ว เพี่ยมันจังบ่ได้เอิ้น ลุงได้หลายบ่บังหัน เห็ดมันออกเทิงๆหุ่นตำแห้งมันก็บ่ออก
โอ้ยเนาะ ช่วงเราทางเหรอที่เห็ดแดง
คันตำตำแห้งมันนั่นซุ่มมันบ่ค่อย
มันซุ่มแห้ง เห็ดผึ่งมันนุ่มจากมือ เห็ดผึ่งเขา ออกหลายมือเลยเว้ยเนาะ
คนบ่ลงมาทางนี้ซื้อดอก คนไปแต่ป่าพุ่น อ๋อแต่ห่างๆแหละครับพ่อเอา พอกันไม่คลิปหน้าครับผมฝากติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ